สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่อง ในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมมีนะครับหลวงพ่อทวดนะครับมานะครับแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับ ให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้ รับชมกันนะครับผม องค์นี้นะครับก็นะครับเป็นนะครับเหรียญเสมานะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับปีสองห้าสามเก้านะครับผม ก็เป็นเหรียญเสมานะครับขนาดมาตรฐานนะครับขนาดที่กำลังแฝนเลยทีเดียวนะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับเนื้ออัปปาก้าชุบนิกเกิลนะครับผมจะมีความเงานะครับ มีความเงานะครับเหรียญอัปปาก้าชุบนิกเกิลนะครับ อัปปาก้านี่ก็เป็นโลหะชนิดหนึ่งนะครับ เหรียญนี้ออกที่วัดช้างให้นะครับปีสองห้าสามเก้านะครับผม ออกที่วัดช้างให้ปีสองห้าสามเก้านะครับ โดยตรงนะครับผม ก็มาดูนะครับมาดูกันที่เหรียญนะครับก็เอ่อช่วงนี้นะครับผมก็เอ่อนำพระนะครับที่ราคานะครับ ไม่แพงมากนะครับผมกลางๆนะครับไปเลี่ยมนะครับเพื่อมา เอ่อพร้อมใช้เลยนะครับเพื่อมาให้พี่ๆนะครับได้ เช่าบูชานะครับแล้วก็แบ่งปันกันไปนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการง่ายนะครับเพราะว่ามีพี่ๆหลายท่านนะครับก็อยากจะฝากเลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่ามีเลี่ยมที่ไหนอะไรยังไงนะครับก็ผมจัดมาให้เลยนะครับทีเดียวเลยนะครับผมนี่นะครับก็เพียบเลยนะครับ แล้วก็ เมื่อไม่กี่วันที่แล้วนะครับผมก็เอาพระนะครับไปเลี่ยมอีกห้าสิบกว่าองค์นะครับผม ห้าสิบห้าองค์นะครับเป็นพระที่ราคาไม่แพงมากเดี๋ยวก็จะนำนะครับมาเปิดราคานะครับ ให้พี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับผมอีกห้าสิบกว่าองค์นะครับห้าสิบห้าองค์นะครับ ที่ผมให้ช่างเลี่ยมไปนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จเลยนะครับเพราะว่าเลี่ยมเยอะนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นนะครับเหรียญเสมา นี่นะครับอาจจะเงานิดนึงนะครับเดี๋ยวผมค่อยๆโฟกัสไปนะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับข้างล่างเนี่ยข้างบนนะครับเป็นยันนะครับ แล้วก็เป็นข้างๆเนี่ยเป็นลายกระหนกนะครับผม เป็นแท่งๆแบบนี้นะครับเขาจะเรียกว่าบล็อกกระสาบนะครับผม นี่นะครับเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับ เหรียญใต้ร่มเย็นเนี่ยนะครับปีสองหกก็จะมีบล็อกกระสาบด้วยนะครับถ้าเป็นแท่งๆแบบนี้ จะเป็นบล็อกกระสาบนะครับ นี่นะครับกระหนกคมสวยๆเลยนะครับกระหนกนะครับสวยๆเลย ชุบนิกเกิลนะครับผม เป็นเหรียญชุบนิกเกิลนะครับ ผิวก็เดิมๆเลยนะครับตรงนี้เดิมๆนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเดิมๆนะครับผมไม่ได้ขัดออกนะครับ กระหนกนะครับคมเลยนะครับ เป็นหลวงพ่อทวดนะครับ นี่นะครับ พิมพ์นูนสูงขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็มีหนังสือนะครับคำว่า หลวงพ่อทวด เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ด้านล่างนี่ก็วัดช้างให้นะครับผม สวยๆนะครับผิวเดิมๆนะครับ ปีสองห้าสามเก้านะครับวัดช้างให้มีห่วงพร้อมนะครับเลี่ยมใสๆสวยๆนะครับเนียนกริบนะครับ เท่ากันนะครับสมมาตรมากนะครับผม ซ้ายขวาเป๊ะนะครับ ช่างคนนี้เลี่ยมเป๊ะนะครับผม มาดูการที่ด้านหลังนะครับ <coughs> ด้านหลังนะครับก็จะเป็นนะครับ รูปนะครับของท่านอาจารย์ทิมนะครับพระครูวิสัยโสพลทิมนะครับ เสาห้านะครับ ก็เลิกยามของเขานะครับเป็นวันที่แข็งนะครับผม นี่ตรงนี้ก็วันที่นะครับมีนา สามเก้านะครับมียันสี่ตัวนะครับ มียันสี่ตัว อาจารย์ทิมก็จะ นูนโด่งเลยนะครับผม นูนสูงนะครับพศสองห้าสามเก้านะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับออกที่วัดช้างให้ปีสองห้าสามเก้าด้านหลังเนี่ยเป็นอาจารย์ทิมแต่ว่ารุ่นนี้นะครับไม่ทันนะครับไม่ทัน ไม่ทันอาจารย์ทิมนะครับเป็นอาจารย์นองวัดไซขาวนะครับที่มาปลุกเสกให้นะครับผม มาปลุกเสกให้นะครับก็เป็นยุคสองนะครับผม ยุคแรกนี่ก็มีราคาค่างวดแพงนะครับผมนี่ก็เป็นพระยุคสองนะครับที่ราคาไม่แพงนะครับ เหมาะแก่การแฝนนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ มีนะครับกำลังทรัพย์ไม่เยอะนะครับก็ถือว่าเป็นหลวงพ่อทวดเหมือนกันนะครับผมใช้ได้นะครับสบายๆนะครับยุคอาจารย์นองอาจารย์นองเนี่ย ก็ไม่ต้อง พูดถึงอยู่แล้วนะครับก็เป็นผู้สืบทอดนะครับการปลุกเสก พระ หลวงพ่อทวดนะครับจากท่านอาจารย์ทิมนะครับผม นี่นะครับผิวออกจะ ผิวเนี่ยจะถ้าเล่นเล่นไฟนะครับจะออกอมเหลืองๆหน่อยนะครับอันนี้เป็น อาปาก้าชุบนิกเกิลนะครับผิวเดิมนะครับผมเหรียญนี้เป็นนะครับปีสองห้าสามเก้านะครับแล้วก็มีอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ยังอยู่ที่ผมลงไปคู่นะครับ ที่ผมลงไปคู่เนี่ยอันนี้เป็นเนื้ออาปาก้าเปลือยนะครับปีสี่หนึ่ง ปีสี่หนึ่งนะครับอาปาก้าเปลือยปีสี่หนึ่งตอนนี้เหลือเหรียญนี้อยู่นะครับผม นี่นะครับอาปาก้าเปลือยไม่ชุบนิกเกิลนะครับจะเป็นปีสี่หนึ่ง มีปิดไปแล้วนะครับหนึ่งเหรียญนะครับผม ก็เหรียญนี้นะครับยังอยู่นะครับเหรียญนี้ สองพัน บาทนะครับผิวเดิมๆนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ ไม่แต่งเติมนะครับใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เลี่ยมสวยๆนะครับองค์นี้ยังอยู่นะครับ แล้วก็ เหรียญนี้นะครับที่เอ่อ รีวิวนะครับรีวิวล่าสุดใหม่อันนี้นะครับผมเป็นปีสามเก้านะครับเป็นปีสามเก้า อัปปาก้าเปลือยนะครับปีสี่หนึ่งเนี่ย ปีสี่หนึ่งนะครับ ปีสี่หนึ่งอันเนี้ย สองพันบาทนะครับ พร้อมเลี่ยมพร้อมส่งประกันแท้ตลอดชีพเหรียญปีสามเก้านะครับอันนี้ปีสามเก้านะครับปีสามเก้าอัปปาก้าชุบนิกเกิลสวยๆแบบนี้นะครับ สองพันสามร้อย บาทพร้อมส่งด่วน พร้อมประกันแท้ตลอดชีพนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้มีเหรียญเดียวนะครับผม เหรียญเดียวเลยนะครับ อันนี้ก็ยังอยู่นะครับผมก็ลองเข้าไปดูกันนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดนะครับยังไม่เห็นคลิปนะครับ <coughs> หรือว่าจะดูไปจากตรงนี้เลยก็ได้นะครับ อันนี้เป็นทองแดงรมดำนะครับปีสองห้าสี่หนึ่งนะครับผิวสวยๆลุ้งๆนะครับ ผิวสวยๆลุ้งๆนะครับปีสองห้าสี่หนึ่ง สององค์นี้นะครับก็องค์ละ สองพัน บาท เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ คลิปนี้ก็จะรีวิวของเก่าไปด้วยนะครับเพราะว่ายอดวิวนะครับยังไม่ค่อยขึ้นนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดนะครับยังไม่เห็นนะครับ อ่าสามองค์นี้นะครับเนื้ออัปปาก้าเปลือยเนื้อทองแดงรมดำผิวลุงๆอัปปาก้าเปลือยผิวเดิมๆเหลืองๆแบบนี้นะครับ อ่าสามองค์นี้นะครับองค์ละ สองพัน ส่วนนะครับ ปีสองห้าสามเก้านะครับองค์นี้นะครับ สองพันสามร้อย บาทนะครับโทรนะครับศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หกเชษนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญพี่ๆเข้าไปรับชมกันได้นะครับผม มีเป็นร้อยๆคลิปเลยนะครับเข้าไปดูนะครับเผื่อวันหยุดนะครับหรือว่า เอ่อเบื่อเบื่อเหงาๆนะครับเข้ามาชมพระเครื่องของผมก็ดูกันเพลินๆนะครับได้นะครับ แล้วก็มีทั้งราคาที่เอ่อ แพงนะครับทั้งแพงและไม่แพงแล้วก็กลางๆนะครับมีหมดนะครับผมเข้าไปดูได้นะครับประกันแท้ ให้ตลอดชีพทุกองค์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็อย่าลืม กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับก็ จะได้นะครับเข้าไปรับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงนะครับเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับ